สวัสดีครับ วันนี้ก็พบช่องเจเจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมก็จะมากิน
สลัด
สลัดปลาแซลมอนนะครับ
นี่ค่ะอุ้ย
ยั่วๆครับ
นี่นะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ใส่วาซาบิครับ
นี่ค่ะ
วาซาบิวาซาบิ ใส่ซอสครับ อืม ปี๊
อร่อยมาก
ใส่ซอสแล้วนะครับ
และ
สลัดปลาแซลมอน
อันนี้งาเหรอ
อืม
อะไรเหมือนกันนะเนี่ย จับ จับ
อื้อหือดูน้ำตาครับ กดติดตามด้วยนะครับผม
อื้อหือ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ บาย